สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดนัดโคกระบือสมเด็จ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่คือบรรยากาศในตลาดนัดครับตลาดนี้เพิ่นก็เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะ ตลาดเปิดทุกวันอาทิตย์พิกัดกาอยู่อำเภอสมเด็จนะครับ ตรงขามโรงพยาบาลสมเด็จจึงเยื้องจักหน้อยนะครับ เส้นไปเส้นขึ้นไปภูพานนะครับเนาะ พี่น้องแลนมาตากาสินกับสิขึ้นไปสกลนครกับพานนี่แหละครับก่อน หนทางก็ไปสะดวกมากง่ายนะครับพี่น้องทางสกลนคร ก็ขี่ขามภูพานมากกับต้นจอดลงกับแมนเลยนะครับตลาดสมเด็จเลยเนาะครับเนาะ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้หรืออยากมาขายมาซื้อก็มาได้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะ เปิดเข่าตั้งแต่หกโมงเช้าคนครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศง่วงมื้อนี้ครับ อันนั้นนันทั่วกับสิพาถามเบิงราคาง่วงมื้อนี้ครับสีมา ถึงมาแพงสำไหนนะครับง่วงตัวจอยตัวหน่อย ตัวอ้วน สิพาเบิงไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าครับง่วงรุ่นน้อยๆนะครับสายเลี้ยงสายขุนครับนี่ ก็สีตัวละสิบกว่านี่แหละครับเบิงส่งเนาะ นี่ครับบ่หัวเจ้าของมันอยู่มุมใดดอกเนาะครับถาม บ้านเห็นเจ้าของคนครับนี่ ห้วยถึกน้อยครับไอ้งัวถึกน้อยครับนี่ นี่ตัวแม่สีขาวครับเนาะ บรรยากาศนะครับเบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆงัวน้อยๆสำนีกันหลายนะครับโอ้ เรียนบักส้นกันตัวนี้ <laughs> นี่ครับ เอามาเบิ่งคู่แม่สาวครับแม่สาวน้อยเป็นครับเนี่ย เบิ่งคู่แม่สาวน้อยเจ้าของเพิ่นอยู่นี่บ่เนาะครับนี่ นี่แม่สาวน้อยมันนี่งามทั้งสองโตครับนี่ หางสวยตรงดี สีแดง คู่นี้เพิ่นห้องจักบาทนะครับนี่ แปดหมื่นโอ้นี่เจ้าของยืนอยู่กับเจ้าของเพิ่นตัวนี้แปดหมื่นตัวนี้ใหญ่กว่ายาวกว่าครับแปดหมื่น สูงชนร้อยสามแม่นี่แม่นันพันถึงครับ นี่ช่วงล่างเพิ่นนะครับเนาะนี่ช่วงล่างเพิ่น แม่สาวน้อย สองปีกว่านะครับเนาะ ผมว่าปีกว่าบ้านบ้านทั้งสองครับนี่ ปีกว่าครับสวนข้าวไม้ไหมเลยครับนี่ ยางเบิ่งกันอ้อมจังหน่อยครับเพราะว่า บ่ย้อนแสงนะครับมื้อนี้ยางอ้อมได้นะครับ ถ้าตัวใดมัน งัวจิ้มกันอยู่กับบ่สามารถยางอ้อมได้นะครับเนาะ บ่ได้บ่สามารถที่ยางอ้อมได้ก็ย่านงัวต่ำงัวส้นคือกันนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้อยู่ห่างๆยางอ้อมได้เนาะ ครับสี่แปดหมื่นครับเป็นห้องไว้ พี่น้องงัวสาวอยากได้ไปเลี้ยงนะครับอันอ้ายมีเบอร์โทรติดต่อบ่อ้าย เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
สี่หนึ่งหกหนึ่งนี่ครับ ผิวเกลี้ยงงามทั้งสองตัวแล้วครับนี่มักตัวใดกันจะคอยโทรมาต่อเอาเนาะ งามทั้งสองตัวเลยครับ นี่บรรยากาศงัวเขามาเมื่อนี้ครับนี่ สียางเข้าไปในพาไปนี่นะครับบัดนี้เนาะ พาไปหนองยางพาไปนี่แล้วครับนี่ งัวแม่ ขาวกับมีมาเห็นอยู่ครับนี่ สีขงสีขาวกับมีนะครับ งัวไทยครับนี่งัวไทย สมัยตะกี้บรรเทาเอิ้นงัวแมวนะครับช่วงนี้มูนี่ งัวไทยใหญ่อันนี้บามันแล้วครับนี่มีบามันมา สามกัวติ เช็คราคาครับสามกัวพะนะ เศร้า โอ้เศร้ากัว
ครับ
อืมเศร้าเท่าไหร่หน่อยเนาะ
สาวหกครับสาวหก
โอ้เศร้าหกนี่ครับ เบิ่งราคาเพิ่นซื้อมาแล้วเด้อครับบัดนี้ เบิ่งตัวเพิ่นซื้อมานำเนาะครับเนาะ
ผมซื้อมาแล้วสาวหกก็มีเอาห้าร้อยก็ได้
โอ้
ครับสาวหกห้าร้อยก็ไม่ได้ห้าร้อย
ซื้อมาแล้วเศร้าหก
ครับผม
ได้กำไรห้าร้อยเก่า
ครับผม
รูปรอสีสีสีกาแฟเสียง
สีนี่ครับ
<laughs> เออสีหยังบ่สีออกออกกาแฟเนาะ
ครับครับครับผม
สีกาแฟสีน้ำตาลก็ว่าได้เนาะ
ครับสีน้ำตาลก็ว่าได้ครับ
เศร้าหกห้าร้อยครับ เอาห้าร้อยก็เอา
ครับผมรูปรอสวย
อืมเป็นงัวลำตัวยาวดีเนาะ
ครับ
ไปเลี้ยงคุณก็ได้ไปเนื้อก็ดี ตัวนี้เนาะ
ครับผม
งัวน้อยอยู่ก็ไปขุนอีกจักน้อยผลละเนาะค่อยขายอีกเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นครับครับ
ผู้ซื้อไป มีกำไรอยู่ดอกครับนี่เอาครับพี่น้องเศร้าหกห้าร้อยนี่มันสิเอา โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
สี่ห้าสองสี่ครับ
สี่ห้าสองสี่
ครับบ้านน้ำมนต์นะครับ
อยู่นามนเนาะ
ครับผม
ครับนี่อยู่นามนครับตัวนี้ นี่ครับกล้วยถึกโอ้ตัวนี้งัวถึกตัวนี้ลำตัวยาวครับโอ้ดากคือหมูครับนี่ ลำตัวยาวดีครับยาวอัดลาด ผสม นี่ครับ
มันคือมาพี่ แล้วกินเราครับ ไปลงเฟซขาย จักบาท นะ สิบห้าสิบสี่ ห้าพันราคาเนาะ
แม่สาวบามัน จักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
แม่สาว
ขาใหญ่ดีเนาะ
สี่หมื่นครับสี่หมื่นสี่หมื่น
สี่หมื่นครับสีแดงจึงคืง
ครับ สีแดงจึงกึง
น้ำบัก
ครับ
ยางเลือกเนาะน้ำเพิ่นล่างล่างเนาะ
โอ้โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ช่วงล่างมางามเติบครับสีเครื่องเพชรดำ
ครับครับ ครับ
กกหางใหญ่ ฝ้อยหางเกือบหอดดินครับ แข้งขากีบงามครับเนาะ กีบขางาม
สีหนาหนามอยากแป้วจากน้อยวะ
โอ้หนามันสี
ครับครับแป้ว
โอ้มีเปรี้ยวสีดำ
แป้วขาวแล้วเขาย้อมจะไหนผมบ่จัก
หนา ฮะเปรี้ยวขาวบ่
จักแล้วผมก็บ่ทันรู้จักอยู่แต่มันเป็นหนา
มาได้บ่
หนาคือเป็นจังซี่จ้ะ
เนาะ เอามาตอนหนึ่งอีกบ่
จังว่าผม เออผมเออผมซื้อเขาเจ้า
โอ้มันขาวคือแดงคือดำเนาะนี่เนาะ
จังว่าผมก็ยังบ่ทันรู้จักอยู่เดี๋ยวนี้
ขั้นยอมนี่เขาเฮ็ดอะไรสิออก
ออกอยู่ออกอยู่มันสิออกต้องออกอยู่
ออกอยู่เนาะ
ผมก็บ่ทันรู้จักจังว่าผมก็
บ่แน่เด้นี่ครับนี่สีติดติดมาแล้วครับนี่
เออติดติดออกอยู่ออกอยู่
อาจเขาเจ้าสิยอมมากอะไรเนาะ
เออเขาเจ้าย้อม
มันสิเป็นขาวเนาะอันบ่
มันสิเป็นขาวอยู่แล้ว
อืมตัวนี้สิ
ตัวเดียวนี่ละตัวเดียวตัวเดียวนี่ตัวเดียว
สันนิษฐานเนาะ สันนิษฐานว่าสิเป็นขาวนี่
ขาวขาวมันต้องขาว
เอามือมาลูบสีดำออกติดเลย
เออเออมันสิเป็นขาว
เอามาอีกตอนหนึ่งคือกันเนาะ
ครับ
สร้างหัวมันแล้วว่าตาลำ
ซื้ออยู่นี่ละเดี๋ยวนี้ละครับมันงาม
ว่าตามันงามเนาะ เปรี้ยวบ่เปรี้ยวสร้างหัวมันแล้วว่าตามันงามมันใหญ่
เออมันงามมันงามมันงาม
กับราคาใดกันนี่เอาโลดเนาะพอเนาะ
เป็นตัวหัวครับเป็นตัวหัว
สีเท่าไหร่ก็
สี่สี่หมื่นซื่อ
สี่หมื่นซื่อๆอ๋อครับพี่น้องสี่หมื่นซื่อๆนี่ ก็ถือว่างามเติบอยู่ดอก
ๆโอ้งามงามงามหัวหน่อยตัวนี้
อืม งามเติบอยู่เบื้องลำตัวเบื้องขาเนาะขาใหญ่
ครับ
ขาใหญ่จีบดี
ครับ
ก็สิคุ้นดีซ้ำได้ง้อนี่เนาะ
โอ้โห
เพิ่นน่ะง้อหูดีซ้ำได้นี่ เพิ่นน่ะง้อหูดีเด้อครับตัวนี้คุ้นดี สี่หมื่นอยากได้โทรมาเบิ่งเด้อครับนี่
ครับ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 
อัน มีเบอร์บ่อีพอ
มามาครับศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
เก้าศูนย์หนึ่งสาม
เก้าศูนย์หนึ่งสามโทรมาเบอร์นี้นะครับเนาะ
ครับโอเค ครับครับ
อันตัวน้อยๆแม่นบ่ครับนั่น
บ่ของไผพุ่น
บ่แม่นเนาะเอามาเบิ่งรอบๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่เบิ่งรอบๆจักหน่อย
เอาแน่วะเอาเศร้าหกขาร้อยเศร้าหกขาร้อย
โอ้กกหางไงครับแม่นี่
เอาบอก
กกหางไง เครื่องเพชรดำน้ำล้างมาบักยางหลายเลยครับ แต่ว่าหัวเพิ่น มันสิออกสีขาวเพิ่นย้อมมากครับผมมือลูบเบิ่งนี่ติดดำเลยครับนี่ เอา อันนี้งัวแม่ยืนเฮี้ยงกันนี่ก็ต้น งัวไทยน้อยครับไทยจี้ เอาสียางพาไปนี่นะครับเนาะ ตัวถึกจักบาทครับตัวถึกนี่
ฮะถึกสามหมื่น
สามหมื่น
แม่น
สามหมื่นนึงเพียงนี่บ่พอ
บ่แม่นแล้วแต่ว่าหม้องขายบ่เพียงดอก
โอ้ บ่งขายต่ำกว่านี้เนาะ <laughs> อ่าสามหมื่นครับนี่โอ้หนา ขาใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่หนา สามหมื่นแต่มองขายบ่ถึงปะนะเราว่ากันเนาะ โอ้ครับเป็นเว้ากันอยู่นะครับเนาะนี่มันเจรจาทักทายกันอยู่ สามหมื่น บรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้านี่ ชีฟ้าหลายเลยครับชีฟ้าหลายไม่ล่ม อากาศเย็นสบายดีครับอากาศเย็นดีครับอุณหภูมิเมื่อเช้า ยี่สิบองศาครับ อุณหภูมิยี่สิบองศาก็ถือว่าเย็นสบายเนาะครับเนาะ ชาเล่สีไหมครับเนี่ย ชาเล่สีไหม โอ้เป็นตาส้นดีเลยเพิ่นนี่ไหม ชาเล่ครับชาเล่ อันนี้แม่นี่โอ้นมใหญ่ครับตัวนี้ผมโอ้หัวนม ใหญ่ อ่ายังเบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ ตัวใดมีเจ้าของยืนน้ำอยู่กับก็ค่อยจะได้ถามนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่สูงแดงครึ่งๆครับนี่ บักเทิกตัวนั้นก็รอ อันนี้คุยงัวไทยตัวนี้เนาะ
อีใบเขา
โอ้นี่เจ้าของเรายืนอยู่นำตัวนี้ งัวไทยตัวนี้เนาะ
ใช่นี่
จักบาทนี่พอคมนี่
นี่สามสิบเจ็ดตัวซื้อให้แน่ว่าตึกไทยลูกตึกซื้อแน่
โอ้ อยากได้สามสิบเจ็ดเอามาเบิ้งพี่น้องนี่ถึกๆเอามาเบิ้งเอาครับมาเบิ้งเอาถึกๆครับนี่สามหมื่นเจ็ดแม่ลูก
เออ
นี่ครับ
มันเป็นอย่างอย่างนี้
พี่น้องกำลังเข้ามาเรียกเบิ้งว่านะครับเนาะ มื้อนี้เรียกเบิ้งใจเย็นเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันบ่ฮ้อนนะครับอากาศเย็นสำบาย สามสิบเจ็ดเอามาเบิ้งลูกมันครับบัดนี้ นี่โอ้ลูกมันตาหักตัวนี้ ลูกมันตัวหักตัวเลาะครับสูงร้อยยี่สิบแล้วแม่เพิ่นนี่ ลูกตัว
จบพร้อมลูกมัน ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้
แม่มันจะขึ้นเนี่ยนะเมื่อก็ดี
แม่สิขึ้นแล้วติ
เออมันจะขึ้น
โอ้แม่ใกล้ขึ้นแล้วครับ
พ่อจะขึ้นแล้ว
สามหมื่นเจ็ดพี่น้องอยากได้ อีพอมีเบอร์โทรบ่หน่อยอีพอนี่เนาะ
มี
เบอร์ใดพอ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หกสามสองสอง
หกสามสองสอง พอมาตามเพื่อไหนครับนี่
อยู่นี่แหละบัวขาวเขานี่แหละ
โอ้อยู่บัวขาวกาฬสินธุ์นี่เนาะ
ครับ
อ่านี่ครับมาตามบัวขาวครับ ไทยแม่ลูกนะครับเนาะ
เออซอยแน่ซอยแม่ใหญ่แน่มันถือนี่ว่าใหญ่
เจ้ากำลังต่อรองกันอยู่ครับทั้งนั้น บรรยากาศพี่น้องกำลังเริ่มเข้ามาซื้อนะครับเนาะ นี่แม่บักใหญ่ บักสูง ถามเบิ่งงัวขาวครับ งัวขาว งัวไทยใหญ่ สี่ขาจักบาทครับพ่อแม่ลูกนี่ สี่หมื่นหกอ่าสี่หมื่นหกครับนี่แม่ลูกสี่ลูกแม่บ่ครับ ลูกลูกเป็นเล่เนาะโอ้ลูกทับเล่มากครับนี่ได้เล่มาพอเล่ครับลูกตัวนี้ เป็นเพศผู้เนาะ ราคาสี่หมื่นหก เบื้องด้านขางนะครับเนาะ นี่ครับสี่หมื่นหก สมผสมกับเบิ้งเอาพิจารณาเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับสี่หมื่นหกนี่ครับนี่ ลูกใดมันนอนนี่เนาะฮะ ลูกที่ใดมันครับนี่ ลูกที่สาม โอ้ลูกที่สามแล้วครับนี่ ลูกที่สาม ห้องไว้สี่หมื่นหกลูกติดชาเล่นะครับครับชาเล่มาอ่าพี่น้องอยากได้ ก็โทรมานะครับงวดสีขาวนี่ครับนี่โทรมาเบอร์ อ่า เบอร์ศูนย์แปดสาม แปดสามเก้าเจ็ดสี่สองศูนย์นี่ครับเบอร์นี้ ว่าเขาอยู่อำเภอใดครับ นามนอ๋อมาตานามนนะครับนี่เอามาเบิ่งด้านนี้น้ำครับเนาะนี่ มันด้านดากด้านหางเพิ่นนะครับนี่ อ่าราคานี่ถ้าพี่น้องอยากได้สีแบบนี้นะครับก็โทรมาเบอร์ว่าหันเนาะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นมาตามอำเภอนามนครับนี่ นั่นนี่พี่น้องเริ่มเข้ามาหลายครับคนกำลังที่เริ่มเข้าสนามหลายครับนี่ หาซื้อต่อกันอยู่นะครับนี่ ยืนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ต่อรองกันอยู่ครับนี่ หันมาพอพ่อพันธุ์ครับ หันมาพอพ่อพันธุ์บักไงเลยครับมันนี้ นี่ครับแหมบามันครับบามันหูกินสีแดง ขาใหญ่สูงร้อย ร้อยเท่าไหร่ครับสูง
ร้อย
ห้าสิบนี่แหละครับ
ร้อยห้าสิบ
เนาะมีร้อยห้าสิบอยู่เลยเพียงตาผมอยู่นี่ โอ้ ขาใหญ่ครับขาใหญ่ สีดี ติดดำนะครับตาหู ขาดำ
ได้ที่ไว้ครับ
ลูกของซีไว้ป่ะครับนี่โอ้ลูกของซีไว้ครับ เบื้องหาง นี่ครับเบื้องหางเบื้องหนาโอ้กระโหลกไงครับ กระโหลกไงครับท่านได้มาหาพอพันธุ์อยู่นะครับนี่ เอาไปทับไปเสื่องเลยครับนี่
เป็นงัวแม่เลยเนาะ
จักปีครับตัวนี้ สองปีกำลังเก่งตัวนี้ กำลังมันเลยครับในสองปีนี่ <laughs> งัวหน่อยอยู่ครับน้องงัวหน่อยอยู่สองปี สีสูงกันดีอยู่ครับนี่สีสูงกันดีอยู่ ราคาเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดห้องไว้แปดสิบ
โอ้ห้องไว้แปดสิบนะครับ เอาขึ้นรถปีครับ เลียนหาทำน้ำบานเลยตัวนี้ สูงเธอเลยครับสีแดงสี สีพิมพ์นิยมเลยเนาะ ขาเด็พอเลยครับแข้งขามันนะขาใหญ่
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จะหารถรับจ้างทั่วไป
อ่ะครับพี่น้อง โทรมาเบอร์นี้เนาะ เบอร์ใดเนาะครับ
นะครับมีงัวสิไปโพชัยร้อยเอ็ดนะครับจำนวนสองที่กองด้วยกันครับไปโพชัยร้อยเอ็ดสองตัว
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าแปดศูนย์
นะครับรถรับจ้างทั่วไปสนใจติดต่อที่กองด้วยกันครับขอบคุณได้ครับ
สี่เก้าเจ็ดสี่ เอาพอพันตัวนี้ครับเบอร์นี้เนาะครับเนาะ ลำโตเงาอาดลาด มาตาอำเภอใดก็ครับงวดตัวนี้ โอ้ภูพานนักสกลนครนะครับนี่มาตาสกลนครภูพาน โตนเขาลงมานี่นะครับนี่ <laughs> ลำโตเงาครับนี่ ใกล้ๆกันนี่แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ข่ายได้เลยครับตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้มันสูงกว่าตัวถึกหน่อยอยู่ตัวนี้
ถ้าสูงกว่าหน่อยนึงครับ
สูงกว่านิดนึงอยู่เนาะ
ครับ
พานลูกจักตัวแล้วครับนี่
อันนี้ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
อ่ามีมีเขาอยู่สองกันนะครับเนาะ
ครับ
พานลูกมาสองตัวท้องว่างอยู่บ่ครับ
มันทับมาแล้วครับ
ทับ
แต่บ่รู้ว่าสิท้องหรือยังแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจครับ
อ๋อ แต่ว่าทับเรียบร้อยแล้ว
ครับ แต่ว่าทับบามัน
ทับใบมันบานๆเท่านี้ตัวเนาะ
บามันแดงเลือดร้อยคือกันครับ
อ๋อ ทำมันแล้วครับโมว่าติดบ่ติดครับแม่นี่ สูงร้อยห้าสิบขึ้น
แม่นครับ
ราคาเด้ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่หกสิบเจ็ด
ราคาเปิดไปอยู่หกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
อ่าครับหกหมื่นเจ็ดพันพี่น้องอยากได้ โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
หกเจ็ดห้าเจ็ด
หกเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
โอ้กะโหลกโหนกนู่นครับนี่ แข้งขาเล็บ ใช้ได้นะครับตามส่วนล่างนะครับเนาะ นมสีนม
หานมเหรอครับ
อันนั้นมันติง
ครับจริงหน่อย
ติงน้อย
ครับ
<laughs> บ่เป็นปัญหาครับ หลายนมเพียงดีสิได้ดูดหลายหลายเต้า เอาสิผ้ายางเบื้องด้านเพิ่นเนาะครับบัดนี้ นี่ด้านก้นด้านหางเพิ่นนะครับนี่ โอ้แข้งขาใหญ่สูงเพิ่นนี่ครับ เบื้องบาดยางครับนี่ เอา
รับประกันจังขาครับ
กกหางใหญ่หางยาวครับ ฝ้อยหางสวยเนาะ ฝ้อยหางจุดินมับเลยเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับ คุณดีครับอ่าเบื้องด้านนี้นะมันเนาะครับเนาะ โอ้คุณดีครับในแม่นี่นะพ่อนะ ใหญ่ยาวสูง อันนี้ก็แม่ลูก โอ้แม่สาวน้อยตัวนี้ไหม
ตัวแดง
แม่สาวน้อยตัวนี้ติด ดำหูดำเครื่องเพชรดำกกหางใหญ่ เล็บดี แม่นั่น ลูกสีแดง เจ้าเดียวกันไหมครับ
ครับเจ้าเดียวกันครับ
แม่สาวแม่นี่จักบาทครับห้องไว้
แม่สาวแม่นี่ห้องไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าครับโอ้ สวยสวย อันนี้ครับหกหมื่นห้านั่งหนาซาไงครับนี่ เป็นงัวแม่สีแดง ติดเครื่องให้มาเรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ ติดเครื่องให้เรียบร้อยเลยโอ้ดากสวยครับนี่ เครื่องเพชรดำกกหางไงครับ ฝ้อยหางจูดินมับเลย บัดนี้ แม่ลูกนี้ครับห้องไว้เท่าไหร่
แม่ลูกห้องไว้ แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าโอ้ลูกพ่อใดคือแดงครับแค่
ครับผม ลูกพริกแดงครับ
ลูกเจ้าพริกแดง
ครับผม เอส เค ห้าแปดหนึ่ง
เอชเคห้าแปดหนึ่ง
ครับผม
เพศเมียเพศผู้ครับนี่
เพศเมียครับ
เพศเมียโอ้ลูกแม่ครับนี่ ลูกพริกแดงครับนี่โอ้หนังหนาครับเนาะ โอ้หนังหนาครับไม่ค่อยหน่อยไม่เนี่ยเนาะ หนังย่นหนังย่นเลยครับนี่ นี่แม่เพิ่นเนาะครับแม่เพิ่นเป็น
เอ่อแม่เพิ่นเป็นไทยใหญ่ครับ
ไทยบามัน
เป็นประมาณอยู่
เป็นบามันอยู่เนาะ
ครับผมท้องซีไว้ครับตอนนี้
นมก็สวย เอาท้องแล้วบ่
ท้องแล้วครับ
โอ้ท้องแล้วพะนะ ตัวนี้ก็สี่ห้าเดือนตัวขันเนาะ
ครับห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ครับสี่เดือนห้าเดือน
ตัวนี้ท้องซีไว้
ครับผม
ซีไว้จักเดือนแล้วครับนี่
เอ่อผ่านรอบได้สิเข้าสองเดือนแล้วครับ
อ๋อสิเข้าสองเดือนผ่านหนึ่งรอบเนาะ
ครับผม
ใกล้สิเข้าสองรอบแล้วครับนี่ ราคาอยู่แปดที่เท่าไหร่ก่อน
แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าตัวนี้
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้ามาเบิ่งด้านพี่ครับบัดนี้แปดสิบห้าแม่ลูก ทับซีไว้ไว้ เป็นงัวมาบามันอยู่ดอกครับนี่มันหัวกินเนาะบ้านเฮาเอิ้น งัวดูกหมู อ่าง เลิกดี สูงแม่เพิ่นก็ทัดถึงร้อยสามไปคือแม่ไหม
อ่าประมาณร้อยสามนะครับ
ประมาณร้อยสามเนาะ ตัวนั้นกับบ้านถึง
ว่าได้ถึงครับงวดตัวนั้นห่างก็ได้เจ็ดเดือน
ตัวร้อยยี่เนาะ เออ มาเบิ่งลูกเพิ่นครับอันนี้เอ้ยลูกเจ้าพริกแดง กกหางไง กกหางไงสีนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งรอบๆแล้วนะครับนี่คนน่ะ เบิ่งบาดยางบาดนั่นมันโอ้งามเจ้านี่ ทึ่งแม่ลูก ทึ่งแม่สาวครับพ่อเบิ่ง หาผู้มักเนาะ สีกระแดงเข้ม ตัวนี้ลูกเจ้าพริกแดง ดีเติบของคนอยู่ดอกครับนี่ พี่น้องอยากได้โทรมาถามมาต่อเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สามแปดหก
สามแปดหก
หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับ
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
ครับผม
งวมาตาบ้านไหนเนาะครับ
อ่าอยู่ภูพานสังข้อครับ
โอ้อยู่สางข้อเนาะ
ครับผม
ผู้พันครับนี่มาตาสางข้อนะครับผู้พันครับนี่ โอ้แดงงามครับนี่ มาเบิ่งโคมแม่ลูกครับโคมหมกไงสูง ลูกเพศเมียครับนี่ หนาโหนกนุ่น กระทบมากเนาะแม่มันเนาะ สูงร้อยหก ร้อยหกสิบห้าป่ะเนี่ย
หกสิบห้า
ครับมันถ่วมหัวผม <laughs> สูงร้อยหกสิบห้าป่ะเนี่ยครับนี่แม่นี่คุณอ่ะโอ้ใหญ่ครับ ทั้งในสูงทั้งในยาวนะครับแม่นี่ เออเบิ่งดากเบิ่งหางเพิ่นครับเนี่ย นี่ครับโอ้กกหางใหญ่ครับ ค่อยหางสั่นน้ำล่างเพิ่นเป็นยังไง โอ้น้ำล่างก็มาหนาด้วยครับแม่นี่โอ้สูงอีหลีครับแม่นี่ เอาพี่น้องอยากได้ง้อแม่พันธุ์สูงสูง สูงสูงยาวๆนี่นะครับเนาะนี่ ลูกเพิ่นเป็นลูกเพศเมียสีแดงใจไวเลยครับนี่ ลูกอะ หูมาได้แม่อยู่ครับหูพอดีกับแม่นะครับ หูเพียงปากนะครับเนาะแม่นี่หูเพียงปาก โอ้ โค้งสางเงาครับ เงาใหญ่ครับแม่นี่ สิไปถามราคาเบิ่งเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ สูงร้อยหกสิบห้าบวกแน่นอน ได้เงาได้ใหญ่เบิ่งน้ำลางเนาะครับผมน่ะนม เล็บก็มาดี
นมก็เหี่ยวเหี่ยวจักหน่อยเด้อลูกมัน
หน้าโหนกนุ่น กโหลกหนา จักบาทนะครับคมนี่
สิบเอ็ดครับ
ห้องไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
นี่ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับคมนี่ เลี้ยงเง่าเลี้ยงสูงนี่แม่นเพิ่นเลยนะครับเนี่ย เอาโค้งใหญ่ๆหนาๆเงาๆแบบนี้ครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไว้เนาะ มักพอแล้วจะค่อย
ท้องว่าง
ใส่เข้าไป ตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่าง
อ๋อท้องว่าง
งามยังเขาอุมบาท
เขาเขาก็งามเติบเลยเนาะ
เขาอุมบาท
โอ้ ลูก ลูกใดมันครับนั่นตัวนั้น
ตำราแต่ก่อน
น่าจะเป็นลูกที่สามครับ
ลูกที่สามต่อไปลูกที่
สี่
สี่ อู้ ใหญ่สูงอ่ะพี่น้องอยากได้ใหญ่ๆแบบนี้ ก็ลองโทรมาติดต่อสอบถาม ต่อเอาราคาราคาเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเพิ่นห้องไว้เด้ครับเพิ่นอยากได้ซื้อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นน่ะ แต่พี่น้องสิให้เท่าไหร่ก็ โทรมาต่อเอาเนาะ
ครับ
อันโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์
ไม่ไม่แม่นสี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์อีกรอบหนึงเมื่อนะครับ
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
พ่อนิกร
นี่ครับ โทรหาพ่อนี่ก่อนเนาะ
ค่อยงามกันหลายเดี๋ยวได้ค่อยงามกันมี
อยากได้ควายงามก็มี
ค่อยงามมีทุกมีทุกราคา
มีทั้งควายงามทั้งงัวงามเลยครับเจ้านี่เนาะ อยู่อำเภอใดก็ครับ
สัสขันครับ
สหัสขันธ์นะครับนี่โอ้ควายงามเพิ่นหลายตัวเพิ่นว่า
ครับ
พี่น้องสายควายเนาะครับเนาะโทรมาได้ โทรมาสอบถามเอา มาเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งครับนี่ ลูกซีไวแม่นแท้เหรอครับข้อดังนี่ ลูกซีไวนะครับนี่โอ้ยหนาแม่นเลยครับนี่ หาหมื่นเท่าไหร่ก็พอ
หาหมื่นเจ็ด
หาหมื่นเจ็ด อายุปี
ปีนี่ละต้นปีนี่ละ
อ๋อครับปีเดียวด้วยครับนี่ อายุชนปี โอ้เหลือเสือเลยครับเนี่ย <laughs> ปีกลัวมานี่นะครับเนาะ เบิ่งดาบ แหมมดาบ สีนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีลายมีจุดอยู่เนาะครับเนาะนี่ พอลาย อ่ะครับนี่อยากได้งวดเถิกเนาะครับนี่ <laughs> งวดผูครับนี่ แต่เมื่อตีว่ามันไล่นี่เอาไปเป็นพอพันเลยเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ปีงวดปีครับ เล็บ ใส่ได้ น้ำรางใส่ได้ หนาหัวหัวใหญ่กะโหลกใหญ่
หาก็ใส่ได้
ครับหาหมื่นกว่าครับอืมพอมาตะบันไหนพอเนี่ย
มาจากกำมะลาไสครับ
กำมะลาใส โอ้ยพอมีเบอร์บ่เนาะ
นี่
เบอร์ใดพอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหก
หกสามหก
สองเก้าสองแปด
สองเก้าสองแปดครับมัก ถึกตัวนี้เด้อครับนี่แข้งขาใหญ่ หนังหนาสีนี่โอ้แดงเข้มเลยครับ ติดต่อมาเบอร์นี้นะครับโอ้เบิ่งหัว นี่ครับลูกซีไว้ อายุปีนี่เนาะพอเนาะ อ่านี่ครับ เอาพอกันช่วงต่อไปนะครับเนาะ พอกันช่วงต่อไปครับช่วงนี้ปิดไปอยู่นี่นะครับเนาะ